เลขเข้ามาค่ะเลขเข้ามา มีของมาขายจ้า ของใช้จ้า เคสโทรศัพท์ก็มีหนังสือก็มีจ้ะ ของเล่นเลโก้ก็มีกระเป๋าสวยๆงามๆทั้งนั้นเลยจ้า
โอ้โห
ขายถูกๆจ้า
โอ้โหทั้งหลายเต็มไปหมดเลยอ่ะ
เลือกเลยค่ะ
ฮู้ ฮู้ ขอกิฟได้ไหมคะคือกิฟนี้มันมีน้อยมีแต่กิฟเดียวเองค่ะ
กิฟอันละบาทจ้า เลือกเลยค่ะ
โอ้ย
เจ้าอันไหนจ้า
เฮ้ยออกไปสิ
มีหลายแบบเลยนะคะ มีแบบหัวใจก็มีจ้า
ฮู้
เอาจะซื้อไหมคะลูกค้าเป็นอะไรคะ
โอ้ยผมบางค่ะโดนปิวไปหมดแล้ว
อ่าเลือกซื้อเลยค่ะเลือกซื้อเลยค่ะเร็วๆค่ะ
ฮู้ ฮู้
เอากี่อันจ้าอันละบาทจ้า เอาหลายๆอันก็ได้นะจ้า
จะเลือกก่อนนะเอ้ยผมเนี่ยทำไมมันยุ่งจริงๆเลยเนี่ย เพิ่งติดกิ๊บไปเมื่อกี้นี้ จะเลือกตัวไหน ตัวนี้สวย
อันละบาทเองจ้า
โอ้ตัวนี้ก็สวยเหมือนกันนะ
เอากี่อันจ้า
เอาสองอันก็พอค่ะ
สองอัน2 บาทจ้า
2 บาทเหรอคะโอเคค่ะ
ค่ะ
ฮู้ ไหนผมยุ่งจริงๆเอาตัวนี้สามารถเอาไปขายได้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ตัวนี้ก็ด้วย โอ้ย โอ้ย ออกยากจริงๆออกมาเลยอันนี้ก็ด้วยนะคะ
ค่ะ
เอาไปขายได้เลยนะ ผมมันสวยงาม สวยงามจะตาย อะไรนะคะบอกว่าอะไร
2 บาทจ้า
อ๋อ2 บาทใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเค2 บาทก็2 บาท กำลังจะรวยนี่ไง กำลังรวยเลย เงินนี้อยู่ไหนกันเนาะโอเค
ได้หรือยังคะลูกค้าค่ะ2 บาทจ้า จ้า ขอบคุณจ้า ไหนคะ
ขอบคุณค่ะ
อ๋อ อันนี้1 บาท อ๋อ โอเค1บวก1เป็น2นะจ๊ะ อยากได้อะไรเพิ่มไหมจ๊ะ มีหลายอย่างเลยจ้า ลูกปัดก็มีนะจ๊ะ กระเป๋าสวยๆมีจ้า ใบละ 100 จ้า
คือลูกปัด คือว่าเราลูกปัดไปแล้วนี่ค่ะ ขอติดมันก่อนนะคะ บอดี้ผมยุ่งนี่นา
สวยมากเลยค่ะ โอ้โห
เมื่อกี้เนี้ยหวีผมไปตั้งนานแล้วค่ะ กว่าจะได้ทรงสุดท้ายก็ได้ทรงสักทีแล้วต้องมาเจออาการแบบนี้ต้องไปซื้อกิ๊บใหม่อีกครั้งอะ
ค่ะ
ลาก่อนนะคะ
ค่ะ ไว้มาใหม่นะจ๊ะ เลขเข้ามาจะเลขเข้ามา เคสโทรศัพท์ก็มีนะจ๊ะ สวยๆจ้า ลายชิโนบุจ้า นี่จ้า เคสโทรศัพท์มีตุ๊กตาด้วยนะจ๊ะ ตุ๊กตาน่ารักน่ารักจ้า
โดนเฮ้ยเป็นอะไร เอ้ยแตกไปแล้วสิ เฮ้ย
ซื้ออะไรดีจ้าหนู
คือแตกไปแล้วนะคะ คือมันแตกไปแล้ว
ป้ามีกระเป๋านะจ้า มีกระเป๋าหลายแบบเลยจ้า เลือกซื้อเลยจ้า
คือกระเป๋าแตกไปแล้วอะ
จ้า นี่มีแบบนี้ด้วยจ้า แบบแอปเปิลนะคะ
มันต้องถอดมันเลยอะ
หรือแบบนั้น อันนี้ใบละ100จ้า ใบละ100หมดเลยจ้า
อันเนี้ยขอเอาไปเย็บขายได้เลยนะคะ
จ้า ขอบคุณจ้า
จะเลือกตัวไหนกันเนาะตัวนี้ลายแอปเปิลสวยดี ซื้อมาจากหน้าโรงเรียนใช่ไหมคะ
อันนี้ซื้อมาจาก ห้างสรรพสินค้าจ้า
อ๋อ เท่าไหร่คะ
100 บาทจ้า
100 บาทเหรอคะ100 บาท หาก่อนนะ เงินมันเยอะนี่นา100 บาท มันน่าจะมีอยู่ตรงนี้ นี่ไงเจอแล้ว จะเอาตัวไหนที่สวยดีนะเอาตัวนี้ก็ได้
จ้า หยิบไปเลยจ้า 100 บาทนะคะ
โอเค ขอบคุณค่ะ
ตรวจก่อนนะว่าเงินจริงหรือเปล่า เงินจริงนะคะ 100 บาท เอาอย่างอื่นด้วยไหมหนู มีป้ามีเคสโทรศัพท์ลายน่ารักน่ารัก
คือพอดีเงินโดนน้องชายเขียนไปจนเละเทะเลยค่ะ
เหรอจ๊ะ อ๋อไม่เป็นไรหรอกจ้า ใช้ได้ใช้ได้ ซื้อของเล่นไปฝากน้องชายไหมจ๊ะ
พอดีว่า
นี่เลโก้กล่องใหญ่กล่องละ100 บาทจ้า
คือพอซื้อมาเล่นที่ห้างสรรพสินค้าแล้วน้องชายก็ไม่ยอมเล่นสักทีค่ะ กว่าจะทำให้เล่นก็ไม่ยอมเล่นสักที ทำเป็นลายไดโนเสาร์แล้วก็ไม่ยอมเล่น ซื้อเลโก้เล็กเลโก้ใหญ่ก็ไม่ยอมเล่นสักทีอ่ะ
มีอย่างอื่นนะจ๊ะ มีผ้าเช็ดหน้าด้วยนะจ๊ะ
คือพอดีไม่รู้สึกอยากจะมีน้ำมูกไหลเลยค่ะ
ลายสวยๆ
งั้น งั้นน่าซื้อ ดินสอไปให้น้องวาดสักหน่อยอ่ะ
โอเคค่ะดินสอแท่งละ5
ขอ
บาทจ้า
โอเคค่ะ แท่งละ5 บาทใช่ไหม 5 บาท 5 บาทนะ โอเค 5 บาทก็ 5 บาท เฮ้ย ไปอยู่ตรงนั้นแน่เลย ไหนไหน จะจับตามองแล้วนะ ใครแกล้งหายไปโดนตีแน่เจ้าเงิน ระวังไว้ให้ดีด้วยล่ะ เบอร์5กับ 5นี่ไงค่ะ
โอเค5 บาทนะจ๊ะโอเคจ้า
โอเคค่ะ
หยิบไปได้เลยจ้า
หยิบดินสอ
ขอบใจจ้าโชคดีนะจ้าหนู
จ้า ค่ะ กลับไปก่อนนะคะ คือวันนี้น้องชายชอบเล่นของของคุณแม่เยอะมากเลย
จ้า
เดี๋ยวเอาไปให้น้องชายวาดรูปก่อนนะ
จ้า เร่เข้ามาจะเร่เข้ามามีเคสโทรศัพท์ขายด้วยนะคะมีหนังสือนิทานสนุกสนุกขายด้วยจ้านี่ นิทานแอนเจล่า มีแมวเยอะแยะนะจ๊ะ เลโก้ก็มีจ้ะกล่องใหญ่ไปเลยจ้ากล่องละ100 บาทจ้าหนังสือเล่มละ20 บาทจ้า หนูเอาอะไรจ้า เลือกเลยจ้าเลือกเลย
โอ้โห วันนี้วันแม่ ต้องซื้อเคสโทรศัพท์ไปมอบให้กับแม่เป็นของขวัญแล้วล่ะ <laughs> ขอตัวนี้จ้า
ตัวนี้100 บาทจ้า
จะซื้อไปมอบให้คุณแม่เพื่อเป็นของรางวัลวันเกิดของคุณแม่พอดีถึงวันเกิดของคุณแม่แล้วค่ะ
โอ้หนูช่างเป็นเด็กดีน่ารักจริงๆเลยนะจ๊ะ
ตอนนี้คุณแม่ก็มีน้องแล้วค่ะ ไม่รู้ว่าจะมีน้องสาวหรือน้องชาย ถ้ามีน้องชายเนี่ย ดื้อแน่เลยอ่ะ
อืม ซื้อของไปเตรียมฝากไว้ให้น้องชายไหมจ๊ะมีเลโก้มีนมมีลูกปัดแล้วก็เหยือกน้ำเยอะแยะเลยนะจ๊ะ
ต้องแน่ใจก่อนว่าใช่น้องชายหรือน้องสาวหรือเปล่า ขอเคสโทรศัพท์เป็นของขวัญให้คุณแม่ค่ะ
100 บาทจ้า
อ๋อ100 บาท 100 บาท
เจอไหมจ๊ะ
เดี๋ยวหาก่อนค่ะ มันน่าจะอยู่ตรงนี้เคยเห็นมาตั้งนานแล้วนะคะ เฮ้ มันจะเป็นตัวเล็กนี่นะ จริงด้วย
โอเคจ้า100นะจ๊ะ อย่างอื่นสนใจไหมจ๊ะลูก
คือถ้า
สนใจหนังสือเอาไปเล่าให้น้องฟังไหมจ๊ะ
ก็ดีนะคะ
เล่มละ20 บาทจ้าถูกๆ
20 20 บาทเหรอ
จ้า
จ้า เราแป๊บนะคะ คือเงินเยอะไปก็เป็นคนรวยนะเนี่ย ใช้เงินเยอะ ถูกลักษณะรวยเป็น2 บาทเหรอคะ
20 บาทจ้า
อ๋อ นี่ไง20 บาท เดี๋ยวแถมให้เป็น2ตัวได้ไหม
ไหนคะ สองตัวอะไร สมุดเล่มละ20 บาทเองจ้ะหนู
อ๋อ นึกว่าจะแถมฟรีซะอีก
อ๋อหนูจะแถมแม่ค้าไม่ได้ค่ะลูกแม่ค้าต้องแถมให้หนูนะคะ จะแถมเงินให้แม่ค้าไม่ได้นะคะขอบใจจ้า
โอเคค่ะ เดี๋ยวเก็บเงินก่อนนะคะ โอ้โห ตอนนี้เหมือนว่ากำลังจะอยากดูน้องเลยตื่นเต้นตื่นเต้น เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ย คุณแม่จะบอกว่าจะเอาของมาให้ค่ะ ไปเร็วไปเร็ว
เลขเข้ามาจะเลขเข้ามามีของมาขายจ้าของใกล้จะหมดแล้วนะจ้ามีใครจะสนใจเหมาไหมจ้า5 บาท10 บาทเราก็ขายค่ะ
เที่ยว
อ้าวหนูมีผ้าเช็ดหน้าขายจ้ะหนูนี่นี่นี่ผ้าเช็ดหน้าของป้านะผืนละ10 บาทเองจ้า
เฮ้ยจะจามแล้วเว้ย
เอาผ้าเช็ดหน้าไปเลยจ้าถ้าจะจามนะจ้าเลือกลายได้เลยจ้ามีหลายลายนะจ้า
เกือบไปซะแล้วสิ คือไม่รู้ว่าจะมีเป็นหวัดหรือเปล่าค่ะ
นี่ งั้นเลือกไปเลยจ้า
โหลายนี้ไหนขอดูซิมีลักษณะยังไงบ้าง เหมาะถูกลักษณะไหม
สวยจ้าเหมาะกับหนูมากๆเลยจ้าผืนละ10 บาทเองจ้า
เหมือนกิตตี้เลยอะ โอ้โห เฮ้ยมันจะค่ำคืนแล้วว่ารีบเอามากลับบ้านดีกว่า
ใช่จ้ะหนูป้าก็จะปิดร้านแล้วละจ้า
แล้วเก็บของเอาไว้ขายตอนเช้านะคะ
จ้าเดี๋ยวตอนเช้ามาหาป้าเลยอยากได้อะไรสั่งป้าไว้เดี๋ยวป้าจะซื้อมาขายจ้า
ได้ค่ะได้ค่ะตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น
จ้าผ้าเช็ดหน้าผืนละ10 บาทจ้า
10 บาทเหรอคะ
จ้า
นี่หยิบมาทั้งกระเป๋าเลย10 บาท อันนี้ค่ะ
จ้าอันนี้เดี๋ยวป้าจะทอนเงินให้นะจ้านี่หนูให้มา20 บาทใช่ไหม แต่ราคามัน10 บาทนะเดี๋ยวป้าจะทอนให้นะจ้า
ตื่นเต้นตื่นเต้นโอ้ไม่นะ
หนูมี10 บาทพอดีไหมจ้าลูกป้าไม่มีเงินทอนจ้า
10 บาทเหรอคะ
จ้า
นี่ค่ะ10 บาท
โอเคจ้ะหนูขอบใจมากจ้าหลับฝันดีนะวันนี้นะป้าจะปิดร้านแล้ว
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคจ้ะ10 บาทนะ
อ้าว
อ่ะวันนี้ป้าได้กำไรเท่าไหร่ป้าปิดร้านแล้วนะหนูเดินทางกลับดีๆนะ
เอ๊ะ แม่
วันนี้ได้กำไรเท่าไหร่1
ไปก่อนนะ
2 100 200 237 บาทโอ้โหวันนี้แย่จังเลยขายไม่ดีเลยเนี่ยไม่ได้ค่าแผงเลยไม่ได้ค่าเช่าแผงเลยโอ้ยเศรษฐกิจแย่จังเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะหนูป้าปิดร้านแล้วนะจ๊ะ
คือพอดีน้องชายชอบซนมากๆเลยค่ะจะซื้อนมมาให้น้องกินพอวันนี้น้องกินนมอะไรไม่ได้เลยค่ะกินนมอะไรก็ไม่ได้
อ้าวจ้ากล่องละ20จ้า
เดี๋ยวเหมาเงินไปเลยนะคะ
ให้ป้ามาแค่20 บาทก็พอลูกไม่ต้องเหมาเงิน หนูจะเหมาของป้าไหมล่ะมีเงินทั้งหมดก็เหมาของป้าได้เลยนะ
คือเหมาไม่ได้ค่ะคือพอดีว่ากลัวว่าถ้าเหมาไปมันก็จะไม่พอแล้วน้องชายก็จะไม่เล่นเอาอ่ะ
โอเคจ้างั้นก็ค่านม20 บาทจ้า
20 บาทเหรอคะถูกต้อง
โอเคขอบใจจ้าหนูบ๊ายบายค่ะป้า เอามาบ๊ายบายก่อนสิ
บายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ